จังซี่มันก็ติดอยู่บ่เย็นนี่
บ่เหลือ
ไอ้ขอโทษนะพ่อใหญ่
หึ
คลิปเจ้าน่ะ
ซุ่มปลานี่ไหม
ติดติดวัด
ติดเบิด
อืม
จะถ่ายแต่คุณไอ้ชลธีนะบ่
ไปถ่ายเลยคุณ
พระเอกเขาพระเอกเขา
พระเอกเขาบ่
อืมพระเอกเขา
อ๋อไฮไลท์เลย
กำลังที่เออกำลังที่ปิดเตา
อืม
จูดจูดตะม่อมครึ่งไฟลั่น ของข่อย
อืม
โอ้หายไปลง
ครับพี่น้องผม มื้อนี้พ่อใหญ่ชายพาเลาะกับพามาเบิงเสแดง เผาถ่าน
นี่
คืออะ
ดังเลย
เผาถ่านอีหยังบุนี่ฝนก็ตก ซุ่มก็ซุ่ม เพิ่น มันสิใหม่บ่เพิ่นว่าแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า
อืมเรื่องนั้นเบิ่งง่ายยุ่นทวนมีแถวนี่
เออ
มืออื่นไงทวนทวน
บ่ต้องห่วง
โอเคเดี๋ยวมืออื่นมาลุ้นผลงานพี่น้องผม
จูดตะม่อมครึ่งไฟลั่น
เอ่อควันตุ้มๆ
อืมจุด <laughs> ควรแตกตุ้มตุ้ม นี่กองเชียร์เฮา เสียตะครับผม
บ่ต้องห่วงครับ เออกองเชียร์ครับ
กองเชียร์อันนี้บ่ได้เอาซบ
มาเบิ่งเพิ่นมาผมผมผมมาเบิ่งเพิ่นนี่แหละครับ
บ่ได้บ่ได้ซอยเอาเขาเด้เนาะแต่ว่ามันเสียซื่อ
แม่นครับแม่นครับมาซอยเพิ่นนี่ล่ะ
ถ้าเอาเขามันเมื่อยเนาะแม่นบ่อืมแล้วแต่เพิ่นสิจัดการเอง
จะเอาเขาก็มาเขาใส่เพิ่นอยู่
<laughs> โอ้
แต่มื้อได้ว่าง
เออเออเออนี่แหละครับผมบรรยากาศตำบลหนองห้างครับผมผุนรถส่งน้ำแข็ง ตอนนี้กำลัง สิปิดเตาบ่หัวหน้าบ้านนี้
ติดตามกัน
ปิดย่ำขี้ต้มอบ
จะจะขอหน้าเนี่ยคือ
ไป
น้ำมันบ่
จัดน้ำไปจัดน้ำไป
เอาเอาลงไปสี่เราลงมาให้เอาให้
เอาที่ไหน
เตาเผาถ่านสูตร เตาเผาถ่านสูตรแดงใบเล่ครับพี่น้องผม นี่ครับพูดอะ เบิ้งหญ้าขึ้นโอบจนว่าสิเผาเสยว่าสันติดเสยเพิ่นว่ามืออื่นจังมาลุ้นกันเพิ่นว่า รับรองควนทวนทวนว่าสัน <laughs>
กดไลค์เขาจะกดเงาให้อายนี่มันจัง
กดไลค์เขาแต่กดเงาให้อาย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่ชายน้ำเด้อครับเด้อ
กด ซับสไครบ์ อยู่
กด ซับสไครบ์ กดไลค์เขากดเงาให้อายคือว่า <laughs> มองมันสิจังเนาะตาเนาะ
อืม บอกว่าติดจังให้พ่อใหญ่ใส่เนี่ย
<laughs> กดให้หลายๆเด้อครับเด้อ
แฟนครับเลย
เมียน
นี่ครับแฟนอะไร
กด ใส่เฟืองลงไป
นี่นะบอกพ่อใหญ่ชายข่อยบ่ได้มามุ่งปีเดียวนะ มันเฮ็ดข่อยซักเปลี่ยนเลย รู้เลยข่อยบ่มีปัญญาให้ข่อยข่อยทุบเลยข่อยทุบเตาเลยนะ
อืม
ข่อยปั้นเอาใหม่ดีกว่าข่อยว่าก่อนมันสิบ่ได้หยังจักอย่าง
เมียน
ข่อยตัดสินใจทุบเลย
ทุบแล้วแต่ว่าพื้นก็ยังคือเก่าอยู่
แม่น
ม้วนพื้นม้วนอีหยัง
ทุบแบบว่าจะเห็นว่ามันออกคือจังแก๊สบึบบึบยิงถึง
อ๋อ
อืมปานนั้นล่ะ
บานนี้บานนี้เฮาก็ปั้นเอาใหม่บัด
แม่น ข่อยปั้นเอาไหมข่อยเอาน้ำนี่ดินให้หน้าข่อยนี่ปั้น ผู้ใดกายไปกายมามันสิบ่พังหรอว่าซั่น พังจังได๋หน้าข่อยบ่แม่นหน้าดินอันดินแนวดินทรายเนาะมันเป็นดินท่ามไหม
โอ้สุดยอดครับผม ตอนนี้กำลังย่ำขี้ตม ย่ำขี้ตม ให้เขากับเฟื่องเพื่อโอบ
กำลังเริ่มบวบแล้วพ่อใหญ่ชาย
ฮึ
กำลังเริ่มบวบ
เออแนวจวดนี่ขาดบ่ได้เห็นบ่
อืม
ถ้าบ่สันเตาบ่ติด
<laughs> เงียบอยู่ตลอด
บ่ติดแขนนะ
ถ้าบ่มีแนวจวด หาเน็บเน็บกระเป๋าพี่น้องผม ไอ้คอกิ่ว
คลิปเลี้ยวว่ะ
<laughs> แนวผ้าจวด
ไอ้คลิปเลี้ยวว่ะเรื่องเสือไอ้ปากแพทย์กอก
อืม อืม
บ่แม่นคลิปเลี้ยวนะครับคลิปเพี้ยวนะ
<laughs>
โอ้ย เอาแต่มึงสิว่าไปเนาะมาผสมง่วงก็ยังคาอยู่ข่อยว่า เอาสิมึงสบายใจซะว่านี่หมูมาล่ะ
อ้าวจัดไปหัวหน้า อย่าให้พังเด้อ มืออื่นมาถ่ายต่อเด่น
อืมจะมาทายรถมือนี่ก็คือเก่าน่ะต้องฟ้อง
มืออื่น
คือเก่าคือเก่าว่าซั่น
คือเก่า
อืม อยู่ท่าไหนก็อยู่ท่านั้นล่ะ
อืม มืออื่นนี่ควรทวนทวนอย่างแน่นอน
โอ้จวดสายจวดเนาะบึ้มว่ะ
สายจวดบึ้มบ่แม่นเอาน้ำมันเบนซินเข้าไปเด็ดได้หรอ
บ่แล้วบ่แม่นไม่สาวสาเด้
<laughs> เอา
มื้อนี้มื้อสิได้จุดบ่บุนี่
เอาน้ำมันเบนซินเข้าไปย่านเตาบ่ติดบ่
บ่ได้หาหูอยู่
นกว่าย่อคู่ดวนละดิแต่ว่าได้ลงมือ
<laughs> โอ้ตั้งท่าตั้งที่ สัวสีได้
โอ้ยถ้าสิจูเทละเตานี่เบิดหลายก็อันอันนี้
สัวสีได้เลิกได้ย่าม
เมียนเบิดหลาย
ตอนนี้กำลังทำการโอบครับพี่น้องผม มือเอื้อนจังมาลุ้นกันว่าติดหรือบ่ติดแต่เจ้าของเพิ่นว่ารับประกันว่า จวดแน่นอนควรทวนทวนครับผม เตาของแต่อันพูดละ <laughs> ตั้งแต่แรงพุ่นครับผม
ได้ น้ำแข็งถ่วมยังบ่ยอมมุน
แกงถ่วมบ่ยอมมุน จนว่าหญ้าขึ้นถ่วมเบิดละบาดยังบ่มุนเสยอยู่
บ่แล้วของแท้เนาะ
ของแท้เพิ่น
ผู้เฮ็ดไว้ก็ยังตายล่ะ
<laughs> เตาเตาพ่อใหญ่เก่า
เราพระบิดาเด้
เตาพระบิดาพระบิดาเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วครับผมขึ้นสวรรค์แล้วครับผม ตอนนี้ลูกเพิ่นรับสืบทอดมรดกเตาเผาถ่าน
บัดนี้บ่แม่นธรรมดาเด้คนบ่ทานพร้อม
เอาบ่เอาจากใดย่ำ
บ่ทานขายอย่างเดียว
โอ้บ่เอาขายอย่างเดียว
อ่าคนขายทานเนาะคนบ่ท
<laughs> ครับผมถ้าติดตามมืออื่นครับพี่น้องผม ติดหรือบ่ติดมาลุ้นครับผมบาดนี้
ลูกบึ้มๆเลยล่ะอยู่นี่ ผมจนได้มาปิดให้เขามัน ล่มกับซาดเขาเนี่ยมันต้อง
ดังดังประมาณจักชั่วโมง
หึ
ดังประมาณจักชั่วโมง
ดังไฟสองเทื่อ
สองเถื่อ
เมื่อคืนนี่ล่ะเทื่อแรก เบิดไฟเทื่อที่สองตำเข้าไปเนี่ยมื้อเช้าคือจบอัดล่ะ
เออ
รีเปียวล่ะถ้ามื้อเช้า
สุด สุดยอดสุดยอดอีหลีครับพี่น้องผม เบิ่งเตาถ่านห่างๆนี่บ่แม่นห้างเด้ว่าแม่นห้างนี่เบิ่ง จังซี่บ่ได้บ่แม่นเตาถ่านขี้ไร่ครับพี่น้องผมสุดยอดเตาถ่านของเสแดงครับผม นี่นี่เจ้าของเพิ่น
มาแต่รุ่นพ่อใหญ่ มาแต่รุ่นพ่อใหญ่
อืมเตาถ่านมันติรุ่นพ่อใหญ่ นี่มันติดเลย เดี๋ยวนี้รีเบิดล่ะ
นี่ล่ะนี่ปากเขาแล้วทั้งทั้งลุ่มนั่น
จูดบด
บุรีบ่ได้ที่มันเบิดมันสิเบิด
เบิดเฟื่อนสองสุดเท่านั้น
แม่น
โอ้สุดยอดเดี๋ยวมือหลังสิบอกไปเฮ็ดให้อยู่ดอกคันคักปานนี้ ระดับเกจิครับพี่น้องผม เกจิเตาถ่านของแท้ครับผม
อืม
พูนเบิ่งพี่น้องจักแปวเกาะ
สามแปว
สามแปว
แม่นแปวสามหาบ่เห็นนี่มีเหลือสองเท่านั้น
อืม
ย่างย่างไม่หุ่นย่างไม่หุ่นที่หรอ
อืม
นี่เหลืออยู่สองแปวเด้นี่
เดี๋ยวให้ให้พี่น้องเบิ่ง คืออะไรเตาถ่านก็อยู่ฟังห้วยแหละครับพี่น้องผมนั่นห้วย <laughs> ปลาคอใหญ่ก็ดินบึ้มบึ้มอยู่หันครับผมใครอยู่บ่โดดขึ้นเตาถ่าน
มาเนี้ยขันบ่เสียโลด
<laughs> คุณครับพี่น้องผม ควรกลุ่มเมฆเลยบาดนี้ มือใดมือใดขวดมีโอกาสจังสิมาทายให้พี่น้องเบิ่งครับผม มือขวดเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ไส้น้ำในครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องสำนีครับอยู่ดีมีแห้งเบิดสุผู้สุคนสวัสดีครับ